นี่นะครับซีรีส์700 สีขาวอวบๆแบบนี้นะครับ สภาพของแต่งของแท้ๆจากญี่ปุ่นเกรดพรีเมียมนะครับ ที่ร้านเราซีรีส์700 คัดเกรดก่อนวางขายสภาพดีๆทั้งนั้นนะครับ เรา ซีรีส์700 ในตลาดนะครับมีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคัดแต่ของดีๆเท่านั้นนะครับ เพื่อบริการลูกค้าที่อยากได้หัวพรีเมียมสำหรับร้านเรานะครับ ใครต้องการซีรีส์700พรีเมียมที่สภาพดีทั้งนอกทั้งและในนะครับ ติดเครื่องครบเซตแบบนี้นะครับเรียนเชิญนะครับ นี่ครับ มีให้ทั้งภายในสีฟ้าและสีดำนะครับ2รูปแบบนะครับ ตัวใหม่ตัวเก่ามาครับ มาเลือกใช้ได้เลยนะครับ ติดเครื่อง E13C 400 แรงม้าเอาอยู่ทุกงานนะครับ หัวลากจะวางเป็นธุรกิจ กิจการแบบไหนเรียนเชิญนะครับได้ทำได้หมดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เอาเร่งหน่อย โปรเฟียนะครับรถจีนหรือประกอบใหม่ทั้งคันนะครับเซตนี้คุ้มค่านะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับพบกันที่เซียงกงสระบุรีนะครับวางแทนได้หลากหลายรุ่นนะครับยินดีให้คำแนะนำและปรึกษานะครับใครอยากประกอบแบบไหนหรืออยากวางแทนรุ่นไหนเรียนเชิญนะครับแล้วพบกันที่เซียงกงสระบุรีนะครับ